สวัสดีครับ กลับมาพบกับอูรีวิวอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็มาด้วยชุด โฟมล้างแอร์นะครับ ของยี่ห้อ นอก้านะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้ว <laughs> ของมันขาดอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็น ชิ้นของไอ้ ถุงล้างแอร์เนี่ยครับ <laughs> ของนอก้าครับ ก็ถามว่าทำไมถึง สั่งมาเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ แล้วก็แบบ เราจะจ้างช่างมาล้างแอร์เนี่ยเราก็กังวลแล้วก็เราดูเนี่ย ช่างมาล้างแอร์ส่วนใหญ่เขาก็ล้าง ตัวแอร์ตรงนี้เนาะ เครื่องแอร์นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าคอยล์เย็นนะครับกับคอยล์ร้อนที่มันอยู่ข้างนอกที่เป็นพัดลมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชุดเนี้ยจริงๆ มันช่วยล้างตรงไหนบ้างถ้าเอาจากรูปให้ดูก่อนก็ได้นะครับเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันล้างแค่ในส่วนของที่เป็นคอยล์เย็น ผมจะค่อยๆไล่ไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของคอยล์เย็นนะ รูปเริ่มชัดเจนนะครับแล้วก็มีวิธีการล้างนะครับใช้เวลา ค่อนข้างนานนิดหนึ่ง8 วิธีการนะครับ ของนอก้าโฟมนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นแบบ ล้างใบพัด ตรงนี้ นะครับอุปกรณ์ที่เขามาให้นะครับอันนี้ก็เป็นของแถมเนาะเจลล้างมืออันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับส่วนแปรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอาจจะไว้ปัดฝุ่นก่อนก็ได้นะครับแต่ ดูทรงแล้วจริงๆแล้วไม่ต้องปัดถึงขนาดนั้นก็ได้ครับคุณใช้ไอ้ตัวนี้เลยพระเอกของเราก็คือไอ้ปั๊มลมเนี่ยผมลองปั๊มดูแล้วนะ มันเหมือนคล้ายๆปืนฉีดน้ำครับเนี่ยก็ เห็นปะดูที่มือผมนะครับโอ้โหแรงนะครับแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีทั้งแบบหัวนี้แล้วก็หัวนี้มาด้วยหัวยาวเพื่อแบบเอาไว้ตามซอก ตามมุมที่แบบเข้าลึกๆอย่างเงี้ยครับตัวนี้โอเคเลย ทำไมผมถึงสั่งชุดนี้ทีแรกเขามีชุดนี้ครับอันนี้ก็คือชุดเล็ก เนี่ยเป็นเหมือนฟอกกี้ครับฉีดๆนะครับแต่ผมว่า ผมอยากได้ตัวนี้มากกว่าแบบเราแค่ปั๊มลมแล้วเราก็ฉีดฟื้บฟื้บไปอ่ะไม่ต้องมานั่งปั๊มปั๊มบ่อยๆอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่ถามว่ามันราคามันต่างกันเยอะไหม ต่างกันไม่มากครับแค่หลักร้อยประมาณ100-200นะครับส่วนถุงล้างแอร์ที่เข้ามาให้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับถุงล้างแอร์ฟาบ เห็นไหมครับถุงล้างแอร์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็ใหญ่เลยแหละ <laughs> ไม่ใช่ค่อนข้างที่ใหญ่ ผมขอถือนิดนึง แล้วเขาก็จะมีปรับระดับของสายแอร์นะครับถ้าคุณจะเห็นนะครับนั่นนะ สายแอร์ก็คือปรับขนาด ตามรูปร่างแอร์ของคุณนะครับที่คุณมีผมกลับมาตรงนี้ด้วย ปรับขนาดของรูปร่างแอร์นะครับหมายถึงว่าคือเขาก็เคลมว่าคุณสามารถใช้แบบแอร์แบบไซส์ใหญ่ๆได้ ให้ดูคู่มือนะครับก็เนี่ยครับก็แค่คลุมเข้าไป คือมันก็คล้ายๆของหัวหิ้วครับแล้วก็ให้ช่อง ของถุงเหมือนถุงรองน้ำเฉยๆนะครับเพราะว่าการฉีดอัดพวกนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีน้ำแล้วมันหยดลงมา ถ้าคุณจ้างช่างแอร์มานะครับ คุณก็จะเห็นเขาก็จะใช้ถุงประมาณอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ถุงตันนะครับ เป็นถุงที่แบบมีรูด้วย เพื่อเขาจะได้ล้างแบบ ล้างใช้น้ำเปล่าล้างอัดไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าน้ำอ่ะ มันเริ่มใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นนะครับ ที่พ่นเข้าไปตามตรงเนี้ย เนี่ยพ่นเข้าไปตามคอยเย็นหรือไม่ก็พัดลม ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็จะทำได้เต็มที่ก็แค่ เอาน้ำเปล่าอะล้าง <laughs> พอเอาน้ำเปล่าแค่ล้างครับเขาก็ล้าง เนาะ ล้างแค่คอยเย็นแล้วก็คอยร้อนที่อยู่ข้างนอกครับที่เป็นตู้พัดลมที่อยู่ข้างนอกนะเขาเรียกว่าคอยร้อนอย่างเงี้ยล้างแค่ส่วนตรงนั้นเท่านั้นเองแล้วอาจจะเช็คพวกน้ำยาแอร์จริงๆแล้ว ไอ้นั้นไม่ใช่สาระสำคัญ อันนั้นก็คือวิธีการล้างแอร์นะครับ ก็ชุดเนี้ยผมก็มองว่า มันมีโฟมเนี่ยมันจะช่วยพวกฆ่าเชื้ออะไรต่างๆ เพราะว่า เราไม่สามารถถอดเครื่องมาแล้วก็เอาน้ำยาอัดลงไป ซึ่งการล้างแอร์เขาไม่มีน้ำยาอย่างเงี้ยพวกนี้อัดเข้าไปให้เราแน่นอน ถามว่าทำไม เพราะว่ามันใช้เวลานานครับ ผมอ่านคร่าวๆเนี่ยกว่าคุณจะทิ้งเนี่ยน้ำยาเนี่ยก็ 15-30 นาทีเลยนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานเหมือนกัน แล้วผมก็มองว่าอย่างเงี้ยมันน่าจะสะอาดกว่าเรียกเขามาล้าง ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าคุณดูยาม YouTube ช่องอื่นๆคุณสามารถล้างแอร์ได้เอง คุณอาจจะซื้อแค่เครื่องอย่างเงี้ยครับ เครื่องปั๊มเนาะอย่างเงี้ย ที่ผมปั๊มอย่างเงี้ยปั๊มลมอย่างเงี้ยเราก็อัดไป อาจจะไม่ต้องไปลงทุนซื้อเครื่อง แรงดันน้ำที่ต้องเสียบปลั๊กไฟโอ้โหหลายวัตต์อะไรขนาดนั้นก็ได้แค่นี้ก็อยู่ครับก็ล้างได้เหมือนกันวิธีการล้างไม่ยากในหลายๆช่องทาง YouTube ก็มี นะครับวันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูครับของทำไมผมได้เลือกนอก้าก็อาจจะเป็นท่านโฆษณานิดนึงนะครับแต่ผมก็ย้ำเน้นเหมือนเดิมว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย อย่างที่ผมเลือกตัดสินใจที่ซื้อของอะไรก็คือหนึ่งแหละ ต้องมีความน่าเชื่อถือเนาะมีเว็บไซต์มีอะไรที่ติดต่อบริการหลังการขายเวลาเรา เกิด มีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยสามารถสอบถามแล้วติดต่อเขาได้แล้วก็หาวิธีการใช้งานอะไรได้นะครับถ้าเผื่อมีปัญหานะครับดีกว่าไปเสี่ยงแบบ คนที่เขาเป็นพ่อค้าแล้วซื้อมาขายไปอะครับอย่างนั้นนะมันก็จะเสี่ยงหน่อยก็ผมก็จะพยายามซื้อกับพวกบริษัทที่มันแบบมีตัวตนจริงๆสามารถติดต่อได้แล้วก็มีร้านค้าอะไรของเขาจริงๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่สะดวกผมว่าอันนี้คือการตัดสินใจซื้อของผมนะครับประมาณอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่า มันน่าจะล้างแอร์ได้สะอาดมากกว่า ส่วนวิธีการยังไงก็ บนเว็บไซต์ของเขาก็มีวิธีการล้างแอร์ได้แล้ว ส่วน ผมอาจจะมาเล่าให้ฟังหลังจากนี้พอล้างเสร็จแล้ว มันเป็นยังไงมันดีขึ้นยังไงมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวอาจจะมาเป็นการบอกเล่าให้ฟังกันแล้วกันครับแต่โดยวิธีการเนี่ยอย่างที่ผมบอกบนเว็บเขามีอยู่แล้วไม่น่าจะทำยาก คนทั่วๆไปคนปกติผมก็ทำได้คุณก็น่าจะทำได้เขาก็น่าจะทำได้ แล้วชุดนี้ ถ้าดูในโปรโมชั่นตอนนี้ที่ผมซื้อมาคือ 680 บาทนะครับ ก็ถ้าเทียบกับ เขาเคลมไว้ว่าเนื่องจากกระป๋องมันใหญ่เนาะมันสามารถใช้ได้ 2-3 เครื่อง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความที่คุณจะใช้ตัวนี้มากน้อยขนาดไหนด้วย นะครับแล้วขึ้นอยู่ขนาดแอร์ที่คุณไปล้างด้วย ว่ามันเป็นขนาดเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ ไม่เกิน 12,000 BTU นะฮะผมว่าไม่น่าเกินนี้แต่ละบ้านเนาะแต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็อาจจะเปลืองหน่อยอาจจะใช้ได้แค่2ทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเล็กหน่อยก็อาจจะใช้ได้3ที อันนี้ก็บอกไม่ได้ขึ้นอยู่แล้วแต่คน นะครับ ส่วนใครสนใจก็ลองไปดูนะครับเนี่ยครับ โฆษณาให้นิดหนึ่งนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ นอร่านะครับเห็นไหมครับ มีทั้งไลน์เว็บไซต์แล้วก็อีเมล Facebook นะครับ ก็ ลองเข้าไป ซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเล็กนะครับ ผมก็ซื้อชุดใหญ่ แต่ละชุดก็จะแตกต่างกันด้วยแค่อุปกรณ์นะครับ หลังจากนี้ถ้าเผื่อหมดทำยังไงก็อันนี้ก็มีขายแยกนะครับ น้ำยาส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นอะไร ถ้าคุณอยากซื้อแยกหรือต่างหากไม่อยากชอบเป็นเซตอย่างนี้ก็ซื้อแยกเอาก็ได้ เขาก็มีก็จะ save ตังค์ลงไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งซื้อมาครั้งแรกก็ลงทุนครั้งแรกก่อน ครั้งต่อไปไอ้โฟมเนี่ยผมก็จะซื้อมาต่างหาก แล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับการที่คุณไปเรียกช่างมา ได้เขาทำความสะอาดนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอ่ะใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง นะครับเขา ก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ก็เบสมันก็อยู่ครั้งละ 500 ขึ้นไปแล้วแต่ช่าง แล้วแต่ที่นะครับ อันนี้ก็ 600 คุณใช้ได้ 2 ที แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ คุณอาจจะทำความสะอาดแค่เฉพาะตัวเครื่องแอร์ นะครับ ส่วนไอ้คอยล์ร้อนน่ะถามว่าทำความสะอาดได้ไหมทำความสะอาดได้ ช่างเขาก็แค่ใช้น้ำฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณไปดูใน YouTube ก็ได้มีเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ใช้ฉีดได้ ประมาณนั้นนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ชุด โฟมล้างแอร์ของ นอก้า แล้วก็ไปดูเลยนะครับว่า จะเป็นยังไง ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้ save ได้ก็ save ครับ ล้างทำอะไรเองได้ก็ลองทำเองผมคิดว่ามันไม่ยากครับ ไว้พบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ